สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT เซเว่น นะคะในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สไตลิสต์ของแบมแบมได้แชร์ภาพใน ไอ จี Story เป็นตอนที่แบมแบมกำลังขับรถไฟฟ้านะคะ ต่อมานะคะแบมแบมก็ได้กดชอบโพสต์ของแฟนคลับบนทวิตเตอร์แฟนคลับเขาบอกว่าถึงโรงแรมแล้วครับ พรุ่งนี้เจอกันครับลูก คุณเขาหมายถึงเจอกันในงานพัทยาเคาท์ดาวน์นะคะ และวันนี้หนึ่งในทีมงานที่ดูแลแบมแบมน่าจะเป็นทีมของพี่แบงค์พี่ชายของแบมแบมนะคะ คุณเขาก็ได้เล่าโมเมนต์การทำงานกับแบมแบม คุณเขาบอกว่าปีใหม่นี้ทำงานกับน้องแบมแบม วันนี้ดูแลน้องมาทั้งวัน เป็นเด็กดี อยู่ง่ายกินง่ายมากครับ ต่อมาเวลาประมาณ สองนาฬิกาไทยของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ทีมงานได้แชร์ภาพบอกว่าแบมแบมกำลังขึ้นซ้อมโชว์ในงานพัทยา จากนั้นเวลาประมาณ สี่นาฬิกาก็มีแฟนคลับได้แชร์วิดีโอ ขณะที่แบมแบมกำลังเดินทางกลับที่พัก หลังจากที่ซ้อมเตรียมขึ้นโชว์ในงานพัทยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คืนนี้ทุกคนก็สามารถรอชมโชว์ของแบมแบมกันได้ในงานพัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสอง โดยแบมแบมมีกำหนดการขึ้นโชว์ในเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีเป็นต้นไปนะคะ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ